สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่ คิดถึงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับบ่าวอีสานคนโก้อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะนำ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับไปเที่ยว วัดป่าศรีปทุมวนารามอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นกันครับไป ร่วม งานบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารของ หลวงพ่อสวาท ปัญญาธโร นะครับซึ่งท่านได้ ละสังขารไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาที หลวงพ่อสวาท ปัญญาธโรหรือพระครู กิตติปัญญาคุณแห่งวัด โปร่งจันทร์อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีครับละสังขารไป เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบสอง นาทีนะครับตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนั่นเองครับ ซึ่งขณะนี้ สรีระสังขารของท่าน ศิษยานุศิษย์และครูบาอาจารย์นะครับ ได้นำมาบำเพ็ญกุศล อยู่ที่วัดศรีประทุมวนารามอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับ ซึ่ง ท่านได้ละสังขารก็มีสิริอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี สิบ เดือน ห้า วัน ห้าสิบหก พรรษาด้วยกันนะครับ กำหนดการนะครับก็จะมีพิธีบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารของพระครูกิตติปัญญาคุณ หรือหลวงพ่อสวาทปัญญาธโรนะครับอดีตเจ้าวาดวัด โป่งจันทร์อำเภอ เขาคิชกรูดจังหวัดจันทบุรีนะครับณ วัดศรีปทุมวนาราม ตำบลบ้านฝางอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาครับ เวลา สิบห้านาฬิกาเคลื่อนสรีระสังขารจาก กุฏิ ไปยังศาลาการประเรียนนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีสรงน้ำ สรีระสังขาร ทำกันภายในนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตครับจากโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ทำวัดสวดมนต์เย็นนะครับ สิบเก้านาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนา โดยหลวงพ่อสวัสดิ์ ปิยธรรมโม วัดป่า คูขาด อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามนะครับ พระภิกษุสงฆ์พิจารณาบังสกุลต่อไปนะครับ หลังจากที่ พระคุณท่านได้แสดงธรรมเสร็จสิ้นลงนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เวลา เจ็ดนาฬิกาก็จะมี ถวายภัตตาหาร สิบสามนาฬิกา สรงน้ำ สรีระสังขารของท่านนะครับ สิบหกนาฬิกา บรรจุสรีระสังขารของท่านยังหีบนะครับ แล้วก็ สิบแปดนาฬิกาทำวัดสวดมนต์เย็น สิบเก้านาฬิกานั้นก็เป็นการแสดงธรรมเทศนาโดยหลวงพ่อคำสด อรุโน วัดป่า บ้านเพิ่ม อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นก็จะ มีพิธีพิจารณาผ้าบังสุกุลกันต่อไปครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สิบแปดนาฬิกาทำวัดสวดมนต์เย็น สิบเก้านาฬิกา แสดงธรรมเทศนานะครับ ทุกๆวันไปจนถึงวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นก็ จะมี พิธีถวายภัตตาหารเช้านะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกา เก้านาฬิกาเคลื่อน สรีระสังขารของท่านไปยังเมรุชั่วคราวนะครับ ภายในวัดนั่นเองครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทำ วัดสวดมนต์เย็น สิบเก้านาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนา โดย หลวงพ่อสุธรรม สุธรรมโม วัดป่าบ้านตาด อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ หลวงพ่อสามดง จันทโชโต วัดอรัญพรหมาราม อำเภอประทาย จังหวัด นครราชสีมา หลังจากนั้นครับก็จะมีพระภิกษุสงฆ์ พิจารณาผ้าบังสกุลกันต่อไปนะครับ ส่วนวันที่ สิบ หรือว่าอาทิตย์ที่ สิบ ตุลาคมนะครับ หกนาฬิกาเก็บอัฐิของท่านนะครับ หกนาฬิกาสามสิบนาทีพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตภายในวัด เจ็ดนาฬิกาเจริญ พระพุทธมนต์ฉลองอัฐิพิจารณาผ้าบังสกุล พระสงฆ์ให้พรก็เป็นการเสร็จพิธี กำหนดการที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสม นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่พระครูพิสารปัญญาคุณ หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด หก สอง สอง หนึ่ง ห้า สาม หก เจ็ด พระครูจ้อย ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า สาม หก เก้า สาม ศูนย์ นะครับ ผู้ประสานงานนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า แปด เก้า เก้า พระอาจารย์นิธินะครับ
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพง
สำหรับวันนี้ที่ได้มีโอกาส มาร่วมงาน บำเพ็ญกุศลสรีระสังขารของ หลวงพ่อสวาทก็ถือโอกาสครับนำภาพสวยๆบริเวณวัด ป่าศรีปทุมวนาราม อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับมาฝากกับพี่น้องประชาชนได้ชมกันครับที่เห็นนี้ครับก็เป็น พิธีกรรมต่างๆครับภายในวัด ในการ บำเพ็ญกุศลสรีระสังขารของหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับ ตรงนี้ก็ เป็น ทางภายในวัดนะครับและก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศ ภายในวัดกันครับ ตรงนี้ก็ เป็น ลานจอดรถนะครับหน้า ศาลาการประเรียนปฏิบัติธรรมนะครับตรงนี้ก็เป็น ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับได้ถ่าย ทำให้ท่านชมกัน บริเวณจอดรถครับ ก็ถือโอกาสครับมากราบ พระ สังกัจจายภายในวัดครับเพื่อมา กราบขอพร องค์ท่านนะครับ ให้ เรา มีความสุขความเจริญนะครับ โรคภัยไข้เจ็บ อย่าได้มีนะครับ มีแต่สุข ไม่มีทุกข์นั่นเองครับก็เป็นคำอธิษฐานจิตของ ประชาชนคนทั่วไปนะครับ เราก็ต้องการให้ชีวิต ของเรานั้น มีความสุขนะครับ เท่านี้ก็พอนะครับสำหรับพุทธศาสนิกชน ผู้นับถือพุทธศาสนานะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัจจนะ จะมหาเถโรพุทโธพุทธานัง พุทธตัง พุทธัสสะพุทธพุทธาตัง สัมมะมุหโต พุทธโตตังนะมาหัง ปิโยเทวะ มนุสานังปิโยพรหม มนุสตโม ปิโยอาภะอุปนาตัง ปิยุงพระยัง นะมาหังสัพเพตา ภาวุตังพุทโธธนา อิสีธนาราชา ตัง ลาตังสามิติยังวะมา
ที่มองเห็นข้างหน้านี้ก็เป็นหอระฆังนะครับภายในวัดก็ สวยงามมากครับ ที่มองเห็นนี่ครับก็คือเมรุหรือว่าเมรุมาตรชั่วคราวครับ สำหรับ ไว้ประชุมเพลิงสรีระสังขารของหลวงพ่อสวาท ปัญญาธโร ในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มองเห็นนี้ก็คือ ศาลาหรือว่าที่ประดิษฐานครูบาอาจารย์สาย ธรรมยุตนะครับ ครับหากท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ของบ่าวอีสานคนโก้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งเมื่อมีคลิปใหม่ๆขึ้นมาก็จะได้แจ้งเตือนท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับวันนี้ขอลาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อๆไปสวัสดีครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัจจนะ จะมาเทโรภิกขเวพุทธานัง อิทิตัง พุทธัสสะ มนุสสาติตัง สมนุสโต พุทธโตตังมะมามิหัง ปิโยเทวะ มนุสานังปิโยพรหม มนุสสโม ปิโยนาคะสุปัตตนัง ปิยังพระยัง สัพเพตา พระพุทธาสุทิโต สิทธิมนาราชาภาสิ จิตตัง อากันสามิติยะมะมา